ถ่ายวิดีโอละ ไปไหนนะ เข้าช่องเหรอ
เพิ่นนี่จอดแต่สิตกนี่เลย
จับอันนี้มาดู
หมอเขาหมอเขาเลย จักหน่อยกระตก
เอื้อ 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 เอื้อ
ไปหาพ่อไป
เอื้อ อะ เอื้อ เอื้อ เอื้อ
ไงพี่อุ้มทำได้แล้ว บังคับได้แล้ว นั่นไง
เอา <laughs> ตกรางรถไฟเลย
รถไฟก็ไม่เหยียบของเล่นหรอก เก่งอุ้มอ่ะ
ยืนยืน อ่ะยืนยืน ยืนยืน ยืนยืน ยืนขึ้นยืนขึ้น
ยิงไปเลย ตรงๆไปเลย
ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
ไปเลย
ตุ่ม
ข้างหลัง
นี่คือชุดอยู่บ้าน ชุดไปทำงานอีกแบบนะคะ แต่ว่าชุดอยู่บ้านอีกแบบ อันนั่งใกล้แท้ๆเนาะอายเอ้ย มันก็ติดตกแล้ววะ
ครับ
นี่รถมันไปได้
นะครับ
นี่มันนิดหน่อย
ไหน ลงไหม ไม่ลง
เห็นลงเลย ลงสักหน่อยเลย
ครับ ไปละ ไปละ